ก็คือครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง composite จบไปแล้วเนาะ composite จบไปแล้ว composite ก็สุดท้ายเราก็หาได้แล้ว คือเราใช้วิธีการใช้กล่องใช่ป่ะแทนค่าเข้าไปทีละช่วงทีละช่วงเราก็หาค่ามันได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ย ถ้าเราไล่เรียงย้อนกลับมา เดี๋ยวจะค่อยๆทบทวนทุกครั้งทุกครั้งจะได้ซึมซับไปเรื่อยๆนะฮะ ฟังก์ชันอันแรกเราก็เรียนรู้ว่าอะไรเป็นฟังก์ชัน อะไรไม่เป็นฟังก์ชันถูกปะก็คือเริ่มจากเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ก่อน ความสัมพันธ์คือเซตของคู่อันดับที่มันมี x กับ y ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะเขียนเงื่อนไขเป็นสมการนู่นนี่นั่น เขียนไปนะฮะ แล้วก็เช็คว่าเป็นฟังก์ชัน วิธีเช็คว่าเป็นฟังก์ชันคือ x หนึ่งตัวห้ามหลายใจ ห้ามมี y สองตัว มี y ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เราสามารถเช็คฟังก์ชันโดยการลากเส้นตรงใช่ไหมขนานแกน y ก็คือแนวดิ่งลงมา ตัดดูถ้ามันตัดแค่จุดเดียวก็ถือว่าเป็นฟังก์ชัน ถ้ามันตัดมากกว่าหนึ่งจุดก็ไม่เป็นฟังก์ชัน ต่อจากเรื่องฟังก์ชันเราก็เรียนเรื่องโดเมน range โดเมนก็คือค่า x range คือค่า y ใช่ป่ะ แล้วก็เรียนเรื่องเอ่อฟังก์ชัน a ไป b ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ แล้วพอเราเรียนเรื่องฟังก์ชัน a ไป b แล้วเราก็มาเรียนเรื่องฟังก์ชัน composite เพราะว่าฟังก์ชัน composite คือฟังก์ชันจาก a ไป b แล้วจาก b ไป c มันก็คือจาก a ไป c อะไรอย่างนั้นนะครับ โอเคเนาะ <coughs> ทีนี้ ต่อจาก composite เราก็จะเรียนเรื่อง inverse function ครับ อ่า มาดูเลย inverse function เนี่ยเขาบอกว่า inverse ของฟังก์ชันจำเป็นต้องเป็นฟังก์ชันหรือเปล่า คำตอบคือเขาว่าไม่จำเป็นครับผม กล่าวคือถ้า f เป็นฟังก์ชันแล้ว inverse ของฟังก์ชันอาจจะไม่เป็นฟังก์ชันก็ได้คำว่า inverse คืออะไร อ่า ถ้าถ้าเรายังไม่ไม่เข้าไปอ่านไม่เข้าไปดูเนี่ย เราได้ยินคำว่า inverse เนี่ย เรามีความรู้สึกหรือว่าเราเข้าใจไหมว่ามันหมายความว่าอะไร inverse inverse
ไม่
ไม่เก็ตหรอไม่ไม่มีเซนส์ของคำว่า inverse เลยเหรอ
ไม่
inverse แปลว่าตรงข้ามอะครับ ตรงข้าม ยกตัวอย่างเช่น inverse การบวกคือการ
อืม ลบ
ลบ inverse ของการคูณคือการ
หาร
ก็ทำให้มันการคูณหายก็คือการหาร inverse ของการยกกำลังคือการ
ค่ะยกกำลัง
inverse ของการยกกำลัง เช่น สอง ยกกำลังสองมีค่าเป็นสี่อย่างเงี้ยทำ inverse ให้สี่กลับกลายเป็นสองก็ต้องทำยังไง เอ๊ะเรียนแล้วเรียนเยอะด้วย สามกำลังสามเท่ากับเก้าทำยังไงให้เก้ากลับมาเป็นสาม
หาร
หารที่ไหนเนี่ย สี่กำลังสี่เท่ากับสิบหกทำยังไงให้สิบหกกลับมาเป็นสี่
ไม่รู้
ทำอะไร ดูเฉลยแล้วทำอะไร
ถูกรู้ ถูกรู้
ถอดรูทถูกป่ะถอดรูทแล้วจริงๆแล้วรูทตัวนี้เราเรียกว่ารูทที่สองเพราะว่ามันยกกำลังสองนี่ไง เห็นยัง แล้วจริงๆมันมีมากกว่ารูทสองใช่ไหมมันมีรูทสามเช่นยี่สิบเจ็ดถอดรูทที่สามจะมีค่าเท่ากับ สามถูกต้องเพราะว่าเราต้องบอกว่าเฮ้ยยี่สิบเจ็ดมันคือสามคูณสามคูณสามมีสามครบสามตัวออกรากได้ตัวหนึ่งก็คือสามถูกปะ เพราะนั้นสามยกกำลังสามก็คือยี่สิบเจ็ดเนี่ยสองอย่างนี้เป็น inverse กัน โอเคไหมฮะ แหมไม่ชัดเนาะเอาโน้ตแพดขึ้นมาหน่อย โอเคแล้วชัดแล้วใช่ไหม <laughs> สามอย่างนี้ก็คือเป็น inverse กันนะครับโอเค อ่ะไปต่อ ดังนั้นเรารู้แล้วว่า inverse ของการบวกคือการลบ inverse ของการคูณคือการหาร inverse ของยกกำลังก็คือ square root นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ฟังก์ชัน inverse เองก็คือการทำให้ฟังก์ชัน มันกลับไปมันมีสภาพกลับไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าคำว่ามีสภาพกลับไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรเรามาดู